สวัสดีทีมคุณครับ แปดเก้า ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าวสารนะครับ ว่าปีนี้บริษัทของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ซึ่งต้นปีเนี่ยผมบอกจะพาไปเชียงใหม่เนาะแต่ด้วยอะไรหลายอย่างด้วยค่าฝุ่นด้วยช่วงหน้าที่น่าเที่ยว มันไม่ใช่ช่วงกลางปีที่เราเที่ยวกันเนาะปกติเขาเที่ยวกันท้ายปีต้นปี เพราะฉะนั้นเชียงใหม่เนี่ยผมเลยจะขยับออกไปก่อน แต่ว่าที่อีกที่หนึ่งนะครับที่ผมจะพาไป ช่วงกลางปีนี้นะครับ วันที่ เจ็ด แปด เก้า มิถุนาที่นี่ผมบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันดีไม่แพ้กันแน่นอนผมไปตามดูรีวิวว่าเขาเที่ยวอะไรเป็นยังไงคนที่ไป happy มีความสุขมากน้อยแค่ไหนเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยที่นี่ดีมากๆบอกเลยแล้วกันเสียเวลาแล้วเราจะไปกันที่ เราจะไปกันที่ เราจะไปกันที่ เกาะกูด แล้วทำอะไรกันบ้างพักที่ไหนเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันเลยครับเราจะไปกันที่นี่ นี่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 แล้วก็นี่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 ครับนี่ถ่ายรูปตรงนี้นอนตรงนี้เล่นน้ำตรงนี้พายเรือตรงนี้โดดน้ำตรงนี้ โอเคหายใจไม่ทันครับทุกคนก็ เห็นแล้วใช่ไหมแบบแบบแบบเดี๋ยวเราไปดูแบบเต็มๆกันสักหน่อยแล้วกันว่าไฮไลท์มันเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนไฮไลท์ที่ดูกันไปนะครับ อยากไปกันแล้วเนาะแล้วคุณสมบัติคนที่ได้ไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ทำงานกับบริษัทเราครบหนึ่งปี ผมก็พาเที่ยวแล้วนะครับ ส่วนคนที่จะได้ไปมีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเค เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันวันที่ เจ็ด แปด เก้า มิถุนากันที่เกาะกูดครับผม บ๊ายบาย